สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆกันนะคะนั่นก็คือผัดปลาอินทรี ผัดคะน้าปลาอินทรีค่ะ เรามาทำกันเลย ปลาอินทรีนี่คือได้มาจากน้องหนุ่ยนะคะแอดมินช่อง มาดามบ้านนาสวีเดนต้องขอบคุณน้องหนุ่ยมากๆเลยนะคะ แห้งไปเติมน้ำหน่อย ใส่คะน้าลงไปเลย วันนี้เราทำสามเมนูเลยนะคะมีไข่เจียวแล้วก็แกงจืดวุ้นเส้นค่ะ แต่จะทำให้ดูเมนูเดียวนะคะทุกคน เมนูบ้านๆของของเรา กินอาหารหรูกินอาหารภัตตาคารมาเยอะมากินอาหารบ้านๆมื้อไหนกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ผัดคะน้าปลาอินทรี ของเรา เสร็จแล้วค่ะทุกคนกับข้าวของเราวันนี้ก็คือผัดคะน้าปลาอินทรีนะคะ แล้วก็ไข่เจียว น้ำพริกมะนาว แล้วก็มีต้มจืดวุ้นเส้น นี่ค่ะปลาอินทรีที่น้อง แอดมินหนุ่ยส่งมาให้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม หวังว่าเมนูง่ายๆอย่างนี้ เราทำกันเองง่ายๆ อร่อยด้วยนะคะ